พุทโธพาลัง พุทธนิมิตัง อุปนังโหติ เจริญพรเจริญธรรมมายังญาติโยมนะที่ได้ติดตามรับฟัง รายการ เสียงธรรมอยู่ในขณะนี้นะก็ กลับมาพบกับรายการเสียงธรรมจากศาลาเย็นใจ นะ วันนี้รู้สึกว่าจะเข้ารายการช้าเป็นผิดปกติไปหน่อยก็ จะมาเล่านิทานให้ฟังสักเรื่องหนึ่งแล้วกัน นะ เป็นเรื่องของอุปีฬกกรรม นะ คำว่าอุปีฬกกรรมแปลว่ากรรมเบียดเบียน นะ กรรมเบียดเบียนเนี่ยสามารถจะทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งซึ่งกำลังดีอยู่ กลาย เป็นการดำเนินชีวิตที่ไม่ดี นะ แล้วก็สามารถทำชีวิตของคนหนึ่งที่ดีอยู่ นะ คน สามารถทำชีวิตของคนที่ไม่ดีอยู่ให้กลายเป็นชีวิตที่ดีได้เพราะนั้น กรรมเบียดเบียนก็จะมีทั้งทางบวกและทางลบ นะ ก็เวลาจะหมดก็คงจะเล่าเลยแล้วกัน นะ มีพระองค์หนึ่งในสมัย นะหนึ่ง ท่านอยากที่จะพ้นจากความทุกข์ ท่านก็เลยออกเดินทางเพื่อจะมาหาพระอาจารย์รูปหนึ่งที่ท่าน นะเป็นผู้ รู้เป็นเกจิอาจารย์นะซึ่งมีญาณพิเศษ นะ เมื่อพระ อาจารย์ได้เห็นหน้าพระหนุ่มองค์นี้ก็รู้ทันทีว่า พระหนุ่มองค์นี้เนี่ย จะนำความโศกเศร้า มาให้สถานที่แห่งนี้อย่างยิ่ง นะ ท่านก็เลยบอกว่า อ่ะ เราไม่รับนะ ไม่รับ แต่พระหนุ่มก็อ้อนวอนจน <coughs> อาจารย์ นะ ใจอ่อน นะ ก็เลยบอกว่าอย่างนั้นขอสัญญาข้อหนึ่ง ขณะที่เรียนอยู่ที่วัดนี้เรียนวิชากรรมฐาน นะวิปัสสนาสมถะวิปัสสนาอยู่ที่นี่เนี่ย ขอข้อหนึ่งว่า ห้ามบิณฑบาตในหมู่บ้านเด็ดขาด นะซึ่งพระหนุ่มก็ ยอมรับ นะ ผ่านไปเป็นเวลา1 ปีก็สำเร็จวิชา สมถภาวนาเหมือนกับเป็นวันที่พรุ่งนี้เนี่ยจะเริ่มเรียนวิชาวิปัสสนากรรมฐานก็เป็นช่วงเวลาว่างๆวันหนึ่ง นะ พระ หนุ่มก็ตื่นขึ้นมาแต่เช้า นะ เห็นพระสงฆ์ที่อยู่ในอาวาสเดินออกเป็นแถวบิณฑบาต นะ ด้วยเพียงชั่วเวลาครู่เดียวนั่นเองโยม อุปีฬกกรรมก็เข้ามาถึง นะ พระหนุ่มก็มีความคิดขึ้นมาชั่วครู่หนึ่งว่า เราก็อยู่ที่นี่มานานละ เราเนี่ยไม่เคยบิณฑบาตแม้เพียงครั้งเดียว วันนี้เราว่างเราจะไปบิณฑบาต เรื่องที่รับปากอาจารย์นั้นก็คงจะไม่เป็นไรละมั้งเพราะว่า มันจบการศึกษาแล้ว ก็ ไปบิณฑบาต อุปีฬกกรรมคือกรรมที่เบียดเบียนทำให้ อะไร ทำให้พระรูปนี้ ไปบิณฑบาต ก็ขอเล่าย่อๆโยมนะ ก็ไปเจอลูกสาวคหบดี ที่มีผิวพรรณงดงามรูปร่างหน้าตาสวยงาม พอนางเห็นหน้าพระหนุ่มเข้าก็ถึงกับ ทัพพีหล่น ข้าวหล่น กระจายเลย นะเอาเป็นว่าไม่ได้ทำบุญกันวันนั้น นะหลังจากที่พระ ผ่านไป นางก็บอกพ่อกับแม่ว่านางจะเอาพระองค์นี้แหละมาแต่งงานกับนาง ถ้าชาตินี้เนี่ย ไม่ได้พระองค์นี้มาร่วมห่อลงลงก็จะยอมตาย นะ ผ่านไปเวลา7 วัน นะ พ่อกับแม่ก็มาทาบทามพระบอกว่าเป็นตัวเองเป็นเศรษฐี อยากจะได้พระเนี่ยไปเป็นลูกเขยเพราะลูกสาวเนี่ยมีความถูกใจและมีจิตปฏิบัติเป็นอย่างมาก นะถึงขั้นขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย แต่พระท่านก็ไม่ได้สนใจตรงนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิม นำมาเพื่อจะหลุดพ้นก็เลยไม่ได้สนใจอะไร ผ่านไปอีก7 วัน นะผู้หญิงคนนั้นก็ล้มตายลง เพราะว่าไม่กินข้าวมีแต่ความตรอมใจ นะคิดว่าพระไม่สนใจพระไม่รัก นะก็เลย ตายไป สมัยนั้นเมื่อคนตายเขาก็จะนิมนต์พระไปรับของไปถวายแล้วก็จะเอาของที่ผู้คนผู้หญิงนี้รักถวายไปก็นิมนต์พระที่อยู่ในอาวาสเดียวกัน นะอาจารย์ก็ไม่รู้ก็ ไม่รู้ข่าวอะไรวันหนึ่งมีหลวงตาองค์หนึ่งเดินผ่านมา ก็เอาผ้าสบายเดินถือมา พระก็บอกว่าอ้าวหลวงตาไปเอาพระไปเอาสบายมาจากที่ไหน นะ สวยจริงๆเลยนะ หลวงตาก็บอกว่า ว่าผ้าสบายสวยแล้วเนี่ย เจ้าของนี่สวยกว่าไม่น่ารีบตายเลย ทำไมถึงรีบตายและป่วยแล้วไม่ใช่หรอก เป็นว่าเจ้าของเนี่ยไปหลงรักพระหนุ่มรูปหนึ่งแต่พระหนุ่มนั้นไม่ยอมสนใจ ไม่สนใจใยดีก็เลยป่วยแล้วก็ตายลงในที่สุด นะ พระรูปนั้น รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก จนไม่สามารถที่จะดำรงสติ แล้วก็ชีวิตไว้ไหว จึงทำให้ นะ ล้มลงและตายมรณภาพตรงนั้นเลย นะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงระวังความคิดเพียงชั่วแล่น ที่มันจะเปลี่ยนแปลงเราไปทั้งชีวิต สิ่งที่อยากจะแนะนำคือเมื่อมีความผิดเข้ามา อย่าเพิ่งไปทำตามความคิดนั้นจงพิจารณาก่อนว่า สิ่งนี้ทำได้มีผลประโยชน์หรือจะมีโทษกับเรา ในโยมนะ วันนี้เข้าช้าเล่านิทานสักเรื่องหนึ่ง นะตัวปุปีและกกรรมเนี่ยน่ากลัวมาก มันเป็นความคิดชั่วแล่น มันเหมือนกับตัวที่ทำให้คนตัดสินใจฆ่าตัวตาย ทำให้คนตัดสินใจออกจากความดี ทำให้คนตัดสินใจที่จะทำชั่ว ทำให้คนตัดสินใจที่จะเลิกทำชั่วก็มีเหมือนกัน นะ เหมือนในพานที่โยน นะ โยนหน้าไม้โยนธนูทิ้งนี่ก็เป็นอุปีฬกกรรมคือกรรมที่มาเบียดเบียนให้ผลในทางบวก นะเพราะนั้น อาตมาเชื่อเหลือเกินว่ากรรมเบียดเบียนเป็นความคิดแบบนี้ มันจะแล่นไปแล่นมาเข้าไปในความคิดโยมซึ่งบางคนถ้ารู้ไม่เท่าทันก็แน่นอนละ คงจะต้องพลาดท่าเสียทีกับกรรมตัวนี้ไป ยังไงมีความคิดอะไรผ่านเข้ามามันอุตริมันแผลงๆก็ พยายามตั้งสติพิจารณาให้ดี คิดว่ามันจะดีหรือมันจะร้ายชั่งน้ำหนักดูให้ดีแล้วชีวิตมันก็จะได้มีความสุขแล้วก็เดินทางไปด้วยความปลอดภัย ด้วยความปรารถนาดีจากหลวงปู่ดิ่งลมแห่งพุทโธภาวนาวัดสัมพรานจังหวัดนครปฐม ญาติโยมท่านใดที่ฟังรายการอยู่ในขณะนี้สนใจอยากร่วมตั้งกองทุนเผยแพร่พระธรรมกับทางรายการเนื่องจากทางรายการนั้นยังติดหนี้ค่าเช่าสถานีวิทยุอยู่จำนวนมาก นะก็มีญาติโยมที่ ทำบุญอยู่เป็นประจำ นะทำบุญอยู่เป็นประจำนะเพียงไม่กี่คนเพราะนั้นญาติโยมท่านใดที่ฟังแล้วอยากจะได้ให้อานิสงส์ในการให้ธรรมะเป็นทาน ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้ที่หลวงปู่ดิ่งลมแห่งพุทโธภาวนาวัดสัมพรานจังหวัดนครปฐม นะขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมผู้อุปถัมภ์รายการทุกท่าน นะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ 4 ทุ่ม 5 นาทีเป็นต้นไปนะอาจจะเข้าช้าเข้าเร็วก็แล้วแต่เหตุและปัจจัยก็คิดว่า นะอีก นะถ้าไม่เข้าก็คงจะได้ฟังเพลงไปก็คงไม่เป็นไร นะเพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย นะขอให้ธรรมะจงรักษาโยมธรรมะจารีสุขังเสติ ธรรมย่อม นะรักษาผู้ปฏิบัติธรรมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่าน อภิวาทนาสิริสดิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวโนสุขังพลังให้โชคดีมีสตังกันเยอะๆเทินสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิ